สวัสดีพี่ๆและน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมคุโรโซระจากท้องฟ้าอนิเมะเวลาเรียกผมก็คุโรโซระแต่ใครเพิ่งเคยมาดูที่แปลว่าท้องฟ้าสีดำโอเค ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่แหวกแนว <laughs> ของผมนะ ธรรมดาผมทำแบบอนิเมะพูดถึงรีวิว พูดคุยกันไปเรื่อย วันนี้ผมจะมารีวิวพูดถึงของที่ผมไปซื้อในงานมารุยะครั้งที่ 43 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมของปี 2025 ที่ผ่านมา ซึ่งผมไปมาแล้ว แล้วนี่คือหนึ่งในเป้าหมายของผมครับ ก็คือการไปเจอตัวจริงของเหล่า VTube ที่ผมปามนะคือในงานมันก็มีแบบคอสเพลย์ VTube มาเป็นจอภาพ คนอื่นก็มา แต่ผมเป้าหมายคือผมคือกลุ่มนี้ครับ Idyllic Project เป็นกลุ่ม VTube อิสระครับ มีสมาชิก 4 คน ซึ่งผมรู้จักกลุ่มนี้เมื่อปีที่แล้ว ผมรู้จักคนแรกก็คือคุณเกียร์หรือว่าลิงเกียร์พี่เกียร์นั่นแหละ นี่คือคนแรกที่ผมรู้จักในกลุ่มเลยของปีที่แล้วแล้วผมเจอในวันเกิดเลยเป็นความทรงจำที่ดีนะ เจอแบบ1ปีผ่านไป แล้วก็มาเจอในงานมารุยะแบบโปรจีนนี่คือความเป็นมาของผมนะว่าผมรู้จักกลุ่มนี้ได้ไหน แล้วผมก็ค่อยปามาทีละคน แล้วก็ไล่ไปพี่เฟย์คุณเซนะ แล้วก็คุณคาม่าก็ได้เจอกันก็พูดคุยทักทายกันไปเป็นคุณเซนะไม่ได้มานะไม่ว่านเป็นคนอื่นที่ผมเจอแล้ว พูดคุยกันทุกคนก็น่ารักแจ่มใสก็พูดถึงสินค้าที่เอามาขายในบูธในงาน ซึ่งจะมีประกอบดังนี้ฮะถ้าผมพูดไม่ค่อยชัดหรือว่าพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมลิ้นไก่สั้นพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ซึ่งก็มี standee ของเหล่าสีสาวในชุดเจ้าสาว ก็พูดพี่ๆก็ไปอีกคนไม่รู้พี่ไปนะ ก็ชุดสวยกันเลยมาสีฟ้าสีเหลืองสีขาว สีม่วงสวยกัน4คนเลย แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่ว่ารู้สึกจะแปลกแนวเพื่อนนะคุณเกียร์ <laughs> มีความแบบเรียบร้อยมากนะตอนที่ผมเห็นชุดนี้ครั้งแรกอะผมนึกถึงแบบ feel แบบสาวน้อยออกมาปิดนิดอะความรู้สึกผมนะถ้ามองแบบนี้เหมือนแบบพี่เกียร์แบบดูเด็กสุดเลยนะแต่ว่าจริงไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เด็กสุดในกลุ่ม ส่วนของพี่เฟย์นี่แบบเข้า character มากอะของพี่เฟย์มีความเป็นแบบพี่ใหญ่พี่คนโตเนี่ย feel แม่ได้อยู่ได้อยู่ส่วนคุณเซนานี่เข้ามากเดี๋ยวคุณเซนานี่แบบมาเนี้ยแบบกลางคืนแบบสวยงามแบบมีดาวแบบอยู่บนท้องฟ้าประกายแสงจัดจ้านส่วนของคุณคาม่าความรู้สึกผมจะมีความเป็นแฟนตาซีสูงมากคนอื่นนะในความรู้สึกซึ่งก็ผมก็ซื้อมาครบนะ standee 4คน แล้วก็มีโปสการ์ดที่รวมสี่สาวในภาพเดียวสวยงาม แล้วก็จะมีโปสการ์ดแยกของแต่ละคนนะเป็นใบสุ่ม อันนี้คือสุ่มเอานะ จะมีซองสุ่มให้ขึ้นอยู่ว่าจะสุ่มได้ใคร ซึ่งผมสุ่มมาผมมีครบทุกคนนะมี สัก4คนเลยแต่ว่าของคุณเกียร์เนี่ยของพี่เกียร์เนี่ยตอนแรกผมไม่ได้สุ่มได้นะแต่ว่ามีคนให้มาเป็นลายเซ็นด้วยเหมือนเขาจะมีเรามาเขาเลยมาแบ่งผมก็ต้องขอขอบคุณครับผมขอบคุณในนามแล้วแหละถ้าเกิดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณใหม่อีกรอบนะครับ ถ้าเกิดที่ไว้ใจผมให้ผมได้ของพี่เกียร์ส่วนของคนอื่นผมก็สุ่มได้ตามระเบียบ แต่ว่าความพีคของเรื่องราวอ่ะก็คือผมเพิ่งมารู้ว่าตอนสุ่มอ่ะของคุณเซนาแทบไม่ออกนะค่าใบธรรมดาที่ไม่ใช่ลายเซ็นเนี่ยผมไปถึงปุ๊บสุ่มไป3ใบเลยคุณเซนาไปแล้วแกะซองมา แอบผมฟังเสียงซองอยู่เอ๊ะใครหน้าใครหน้าใครอยู่ในซองหน้าพอเปิดพอแกะมาปุ๊บโหเห็นสีขอบรู้เลยใคร อ่ะใบแรกคุณเซนะ ใบสอง หยิบไม่รอบเปิดมาเอ๊ะขอบเหมือนเดิมโอเคโอเคโอเคพอใบสามเปิดมาเหมือนเดิมอันนะอันนะ เราเจ้าตัวไม่มานะพอซื้อแบบเมื่อคิดถึงนะแล้วแบบมาให้เห็นในการเปิดซองสุ่มอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับที่มันจะเป็นความบังเอิญแต่ก็เป็นอะไรที่ดีแล้วของพี่เฟย์ของคุณคาม่าก็มาเลยเทียคนก็ครบ4คนต่อไปก็มีพวงกุญแจของสี่สาวครบทุกคนนะผมซื้อยกชุดมาก็คือทั้งหมดนั่นแหละอาจีของคุณเกียร์ที่ได้มาก่อนอันนี้ก็ยังไม่ใช้เลยเก็บไว้อยู่ดีแล้วก็มันจะมีลูกอมอะลูกอมของกลุ่มนี้ ตอนแรกผมไม่กล้ากินนะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบเห่อของนะแล้วได้มาไม่อยากกินนะแกะแล้วแบบก็แกะมากินก็มาเก็บซองไว้อะอาจีลูกอมเก่าที่ได้มายังไม่กินเลยแต่อันนี้เป็นลูกอมพิเศษหน่อย Idyllic Project เวลาพูดว่า Project นี่นะมันได้เท่ Idyllic Project ประมาณนี้แบบเสียงไปเปิ้ลน่ะเป็นลูกอมที่ละลายและป้าเร็วอะกินแล้วจะหวานละลายและป้าเร็วไปถามว่ารสชาติอะไรเอาเปิ้ลผมปากินนานอะปที่พี่เกียร์แกะมาให้กินดูอะถ้ารสชาติผมรู้สึกได้ถึงสตรอเบอรี่นะเหมือนจะมีส้มแต่อย่างอื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าละลายในปากเร็วกินแบบเดียวก็ละลายในปากแล้วชุ่มฉ่ำแล้วมาถึงสิ่งที่ผมภูมิใจมาเสนอมาไม้พัด Idyllic Project โหอันนี้แบบสุดยอดนะอันนี้ไม่ใช่แค่แบบเอาไว้นั้นดูอย่างเดียวสามารถใช้นานได้เอาพัดแก้ร้อนหรือว่าดูชมก็ได้หมดอะนี่บอกเลยว่าของแบบสุดยอดมากไอเทมชิ้นนี้โอเคครับก็เมาส์มอยไปแล้วกับของที่ผมซื้อมาจากมารุยะก็จิมมี่อิดแต่ว่าอันนี้คือละลัดนะที่ผมซื้อของ VTube ที่ซื้อพอชอบไหมเนี่ยธรรมดาผมไม่ได้ปาง VTube อะไรเยอะแยะมากมายก็มีไปดูมาแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราชอบกลุ่มไหนสุดหรือว่าชอบใครสุด ความประทับใจของคนเราก็ไม่เหมือนกันนะเวลาเจอใครเนี่ยเจอคนที่เราคุยกันได้เจอคนที่เข้ากันได้คนนี้คุยแล้วสนุกคนนี้คุยแล้วถูกใจก็สนับสนุนเท่าที่เรามีเป็นการเปิดเป็นความฝันของเขาด้วยของทุกคนที่นี่ก็เป็นประสบการณ์มารุยาที่ดีนะนอกจากซื้อของแล้วก็เจอโปรจินไม่ว่าจะเป็นพี่เกียร์พี่เฟย์คุณคาม่าหรือคุณเซนาที่ไม่ได้มาก็ ขอบคุณครับที่มาทำ VTube ที่มาสร้างสีสันที่ผมได้มีโอกาสรับชมแล้วก็ได้รู้จักกันมา1ปีบางคนผมเพิ่งมาดูที่ร้านนะแต่ผมก็โอเคกับทุกคนนะครับพี่เกียร์พี่เฟย์คุณคาม่าคุณเซนะหรือจะเรียกว่าพี่เซนะดีเป็นคุณคาม่านี่ก็น่าจะไล่เรียกผมมันอายุน่าจะใช่นะทุกคนน่ารักน่ารักทั้งหน้าตานิสัยเสียงผมรู้สึกดีที่ได้เจอทุกคนได้พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนได้ซื้อของแต่ละคนเห็นมีคนถามมาว่าเมนใครสุดนะชอบใครสุดเข้าบัมปอบเลยว่า ลองเดากันเองครับ <laughs> โอเค ถ้าใครดูแล้วชอบก็ยินดีครับก็ลองมาแนะนำทีละคนนะว่าแต่ละคนเป็นยังไงฮะเริ่มจากคนแรกที่ผมรู้จักลิงเกียพี่เกียนะฮะ ปลาดาวที่ซื้อมาจากน้ำแสนสนนะโปรไฟล์เขาคือแสนสนถามว่าเขาแสนสนจริงเปล่าก็ประหลดครับก็เรียบร้อยครับตัวจริงก็เรียบร้อยเหมือนกันในนี้ก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยน่าล่าเริงนะคนนี้เป็นคนแรกที่เปิดทานมาสู่กลุ่มนี้ของผมอะก็ช่วงปีแล้วก็จะมีแบบว่าแบบชีวิตคนเราก็มีช่วงแย่ๆนะแล้วก็แบบก็เจออะไรที่ดีๆก็คือคุณเกียร์พี่เกียร์ ในช่วงที่ผมรู้สึกแย่ก็มีได้ดูคุณเกียร์แล้วก็รู้สึกหิวใจพี่เกียร์จะมีลักษณะหน่อไม้บนหัวครับสามารถถอดออกได้ถ้าถอดออกก็จะคล้ายโดเรมอนแล้วเจอพี่เกียร์ครั้งแรกในวันเกิดผมอะแล้วเพิ่งครบรอบ1ปีไปที่ผ่านมา ต่อมาก็พี่เฟย์ซึ่งพี่เฟย์นี่ผมมาดูที่คนที่สอนเลย เป็น character ผู้ดอดหญ้าหิมะ อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งแล้วก็มีลาลีเป็นคู่หูของเขาคอยรดน้ำในป่าประมาณนั้น ส่วนพี่เฟย์เนี่ยความรู้สึกผมเขาจะแบบมีความรู้สึกมีความเป็นพี่สาวแบบคนโตๆอะแล้วแบบ feel ไม่เห็นความรู้สึกผมเวลาน้ำเสียงเขาอะเวลาพูดอะคือในบรรดาคนทุกคนเนี่ยสี่คนผมรู้สึกว่าพี่เฟย์เนี่ยเป็นคนที่เสียงเรียบร้อยสุดในกลุ่ม แล้วจะมีความประหลดแบบบุบเป็ดอะไปได้ใครชอบก็จะขำอะแบบว่าเล่นบุบมาใช่ไหมแล้วคนแบบจุดจุดจุดแต่ผมขำต่อมาก็คุณเซนะความรู้สึกผมต่อคุณเซนานี้มีความแบบ เสื้อเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากตอนที่ผมเห็นครั้งแรกอะแบบ character คือแบบว่ามีความผู้ใหญ่จริงจังมากอะแต่ความจริงเขาประหลดนะครับประลองดูเองถึงจะรู้ เป็นนักสเก็ตดวงดาวครับ ในยุคล่าแม่มดแบบชอบอ่านหนังสือประมาณนั้นนะมีเล่าโพลาริสมีน้อย ดาวเหนือเป็นพระพวด แล้วก็คนสุดท้ายคุณคามาที่ผมได้รู้จักเป็นลำดับสุดท้าย คุณคามาที่ผมเจอในนานความรู้สึกผมนี่แบบน่าจะเป็นรุ่นน้องนะในความรู้สึกตอนแรกที่ได้เห็นนะเพราะน่าเป็นคนที่อายุน้อยสุดในกลุ่ม จะเป็น ผู้ที่แบบไปดาวป่านในจักรวาล character เขา แล้วก็มีโมเดลแรกนะปาแรกอันนี้เป็นโมเดลปัจจุบัน ที่มีความแฟนตาซีสูงไปอีก คนนี้ก็จะมีความแบบวัยรุ่นมากคนนี้ เวลาพูดคุยก็จะมีความเป็นกันเอง แต่ว่าทุกคนก็ดีหมดแหละครับ ก็มีการเล่นเกม มีพูดคุยกันสนุกสนานครับ แต่ตอนที่ผมเจอในนางผมกินนะไม่ว่าจะเป็นพี่เกียร์ พี่เฟล เห็นพี่เฟลบอกว่าผมพูดพี่น้อยนะฮะ พูดให้ก็ได้ พี่เฟพี่เฟพี่เฟพอดีอยู่ในนามมันกินนะ ผมเลยแบบพูดแบบ พี่คุณกำแบบสับกันอะอย่างพี่เกียร์นะผมก็เรียกคุณเกียร์อีกแล้ว แต่วันนี้ผมก็อยากเรียกพี่แหละ พี่เกียร์พี่เกียร์เนี่ย วันนี้ผมก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า